สวัสดีค่ะ คลิปนี้แก้วจะมาตอบคำถามที่มีคนมาถามกับแก้วนะคะว่า ต่อไปในอีก100,000 ปีข้างหน้าเนี่ยที่ว่าศาสนาจะไม่คงอยู่แล้ว ศาสนาจะหมดสิ้นไปเนี่ยมันจะหมดหายไปเลยจริงๆ หรือว่าอาจจะยังมีธาตุที่ยังทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะคะ แก้วก็จะต้องย้อนกลับไปพูดถึงกับปัจจุบันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องอนาคต ต้องให้เข้าใจถึงปัจจุบันนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ศาสนาจะต้องเปลี่ยนแล้วก็ยุบไปในอนาคตการข้างหน้าเนี่ยมันเป็นเพราะว่าการสร้างศาสนาขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ การเข้าสู่นิพพานเนี่ยมีได้น้อยมากในตัวของรายบุคคลที่เข้าสู่ศาสนา และในการกรองของศาสนาเนี่ยสามารถตัดสินได้แล้วนะคะว่าศาสนาเนี่ยมีการสร้างพลังงานลบได้มากกว่าพลังงานบวกค่ะ มันก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงของอนาคตการที่ทำให้ศาสนาเนี่ยจบสิ้นไปค่ะ แต่ถามว่ายังมีธาตุที่ยังใช้งานอยู่ไหม จริงๆแล้วนะคะ ในอีก100,000 ปีข้างหน้าเนี่ยคำว่าศาสนาเนี่ยจะสูญสิ้นสลายไปเลยค่ะ จะไม่มีคำว่าศาสนาอยู่ในความทรงจำหรือในการระลึกถึงอดีตชาติและมีศาสนาเกิดขึ้นจะไม่มีสิ่งนี้เลยค่ะ แต่ถามว่าธาตุก็คือต้องเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นที่จะมาทำทดแทนนะคะ เพราะว่าในยุคของเราเนี่ยจะหมดสิ้นไปเหมือนกันค่ะ ยุคของเราไปถึงปีอีก100,000 ปีข้างหน้าเนี่ยจะไม่เหลือสภาวะของพวกเราอยู่ ก็คือดับสิ้นสูญสลายไปเลยค่ะ และทำไมศาสนาถึงดับสิ้นนะคะ มันเป็นเพราะอดีตและปัจจุบันนี้นะคะ ที่ไม่มีการบรรลุศาสนาที่เข้าสู่นิพพาน คำว่านิพพานจริงๆนะคะ มันหมายถึงการคงอยู่ นิพพานที่หมายถึงการดับสูญนะคะ สุญญตาดับสูญเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าสูญสิ้น แต่มันหมายความว่าคงอยู่นิรันดร์ค่ะ แต่มีประชากรส่วนน้อยมากที่สร้างพลังงานการดับสูญที่หมายถึงคงอยู่นิรันดร์เนี่ยได้น้อย น้อยมากกว่าพลังงานลบที่มันสร้างขึ้นมา มันก็เลยทำให้สภาวะศาสนาเนี่ยต้องดับสูญ ดับสูญที่หมายถึงการถูกลืมค่ะ มันก็เหมือนกันกับคนที่เสียชีวิตไป นึกออกไหมคะว่าจริงๆแล้วอ่ะคำว่านิพพานอ่ะคำว่าดับสูญเพื่อที่จะให้คงอยู่นิรันดร์ มันก็เหมือนกับศาสดาในปัจจุบันนี้ที่เรายังระลึกถึงท่านอยู่เสมอ ไม่ว่าจะกี่พันปี ท่านก็ยังคงอยู่ นี่แหละค่ะคือการดับสูญแบบคงอยู่นิรันดร์ แต่เมื่อปัจจุบันนี้การดับสูญเพื่อคงอยู่นิรันดร์เนี่ยมันมีอยู่น้อยมาก มันก็เลยกลับกลายเป็นทำให้ เหตุการณ์ในอนาคตข้างหน้าเกิดขึ้น ด้วยการที่ดับสูญแบบลืม แบบถูกลืม เหมือนผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ คนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย 5 วัน 7 วันเนี่ย แค่ 5 วัน 7 วันคนก็ลืมแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ มันเหมือนกับศาสนาเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือใช้วิธีการดับสูญผิดวิธี เป็นการดับสูญแบบถูกลืม แต่ไม่ได้ทำวิธีดับสูญแบบคงอยู่นิรันดร์ค่ะ มันเลยทำให้อีก 100,000 ปีข้างหน้านะคะ คำว่าศาสนาไม่มีเหลืออยู่เลย ธาตุจากพวกเราก็ดับสูญไปเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือถูกลืมค่ะ แกหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์และเป็นคำตอบให้กับผู้ที่ยังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ และผู้ที่ยึดติด ยังยึดติดอยู่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ย เมื่อมาฟังคลิปนี้นะอาจจะไม่พอใจหรือว่าไม่ได้ดั่งใจนะคะ นี่แหละค่ะ ขนาดแค่คำว่ายึดติด ไม่ให้ยึดติดเนี่ย ท่านยังทำยากเลยค่ะ นับประสาอะไรกับนิพพานเข้าสู่การดับสูญเพื่อคงอยู่นิรันดร์ ถูกไหมคะ นี่มันเป็นสภาวะที่มาจากพวกท่านที่ยังทำไม่ได้ทั้งนั้นค่ะ แม้กระทั่งการเลิกยึดติดตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องโทษคนอื่นค่ะ ไม่ต้องโทษใคร ให้เราไหลไปกับตามสภาวะที่จักรวาลสั่งขึ้นมาค่ะ ให้มันต้องเป็นไปนะคะ จริงๆแล้วเมื่อมันเกิดเหตุการณ์นี้ทับซ้อนพลังงานลบทับซ้อนนะคะ จักรวาลเลยสรรสร้างที่จะให้โลกมนุษย์นี้เนี่ยเปลี่ยนจากระบบบุญบาปเวรกรรมเนี่ยกลายเป็นเมืองทิพย์ค่ะ เมื่อให้กลายเป็นเมืองทิพย์เนี่ยทำไมปัจจุบันนี้มนุษย์ถึงอยู่คนเดียวมากขึ้น จึงมีการปลีกวิเวกมากขึ้น คนเป็นโรค introvert กันมากขึ้น นั่นเป็นเพราะจริงๆแล้วจักรวาลกำลังจะสรรสร้างให้คนการที่อยู่คนเดียวเนี่ย เพราะว่ามันจะกลายเป็นเมืองทิพย์ค่ะ สภาวะของมนุษย์ในเมืองทิพย์เนี่ยคือผู้ที่อยู่คนเดียวนะคะ อยู่คนเดียวแล้วก็มีสภาวะเหมือนกันหมด ก็คือเท่าเทียมกันหมดนะคะ ออกไปนอกเรือนบ้านเนี่ยก็จะไม่รู้แยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร จะแยกออกก็ต่อเมื่อเวลาเข้าบ้านเข้าเรือนอย่างเดียวค่ะ นี่คือสภาวะเมืองทิพย์ ทำไมคนถึงสมัยนี้ถึงอยู่คนเดียวได้เก่ง อยู่คนเดียวได้ดี นั่นเป็นเพราะว่าใครที่เริ่มอยู่คนเดียวได้เก่งนะคะ นั่นก็คือหมายถึงสัญญาณที่จะบ่งบอกว่าในอนาคตต่อไปเนี่ย ธาตุของคุณเนี่ยจะได้ไปอยู่ในอนาคตการที่เป็นเมืองทิพย์ค่ะ แกหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ แล้วขอให้ทุกท่านที่เป็นนักปฏิบัติ หรือเป็นสายศาสนาเนี่ย ขอให้เข้าใจในคลิปนี้แล้วก็เปิดใจรับฟังนะคะ และก็ทำและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใน หน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อให้ตัวท่านในปัจจุบันเนี่ยส่งผลให้กับสภาวะมนุษย์ โลกมิติมนุษย์นี้กลายเป็นเมืองทิพย์ค่ะ วันนี้แก้วไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ